ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่กันด้วยนะคะ
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็จะมา ลองเล่นตัวละครของนาเดียดูนะคะว่ามันจะโหดอย่างที่ใครๆเขาลือกันหรือเปล่านะคะ ได้ยินมากันเยอะเลยนะคะ หลายช่องก็แนะนำด้วยนะคะว่าตัวละครตัวนี้มันโหด แล้วก็อยากจะลองเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้คือจัดจี้เซตยังไม่รู้นะคะว่าจัดแบบนี้มันจะโอเคหรือเปล่า ก็เลยลองจัดแบบสายล้มดูนะคะ ใส่จี้ดูดไปด้วย สำหรับใครที่อยากจะแนะนำการจัดจี้เซตนะคะ ก็สามารถพิมพ์ใต้คลิปบอกได้เลยนะคะ อันนี้คือไม่เคยลองเล่นเลยนะคะ ตัวนาเดียเนี่ย เพิ่งอยากจะมาลองเล่นดูบ้าง เราจะลองเล่นแบบเดี่ยวสามนะคะ เล่นแบบเดี่ยวสามเลย มันจะโหดจริงๆหรือเปล่านะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นจี้เซตที่พี่จัดนะคะ จัดตามนี้เลย ไม่รู้ว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะคะ เราเล่นใน ในห้อง สิบ เอ็ม นะคะ โอเคค่ะ เกมเริ่มแล้วเรามาดูไปพร้อมกันเลยเนาะ มันจะโอเคไหมสำหรับตัวนี้เห็นเขาบอกมาว่าโหดจริงๆ เรามาลองดูกันเลย
เป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา ตาฉันแล้ว double สิบสอง เลือกฟังก์ชันพิเศษ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้ว มันจะไปไหน โอ้ skill ออกค่ะ
ที่ที่ต้องการ
อย่างสวยค่ะ skill ออก อืม ทอยเล่นคนเดียวเลยเรา
ฟังก์ชันพิเศษ กรุณาเลือกพื้นที่
คนอื่นเขาไม่ได้ทอยด้วยเลย
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เราจะได้ทอยอีกไหม ทอยอีกค่ะ เล่นคนเดียวทั้งเกมเลยหรือเปล่าเนี่ย มันก็จะขึ้นเงาที่เราสร้างแลนด์มาร์กนะคะ มันจะขึ้นเงาตามจุด ได้ทอยอีกแล้ว โอ้
สร้างแลนด์มาร์ค
โหดจริงๆ คือ skill มันออกบ่อยมากค่ะทุกคน น่าสนใจดีนะตัวเนี้ย ได้ทอยอีกแล้ว เป็นได้ทั้งสายล้มแล้วก็สายวิกเลยหรือเปล่าเนี่ย แต่หลักๆมันก็จะเป็นสายล้มละลายนะคะ
เจ๋งอะ double สิบสอง เย้ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค เจ็ด double ห้า ตาฉันแล้ว double สอง สร้างแลนด์มาร์คเลือกพื้นที่ที่ต้องการ สร้างฉันแล้ว double สอง ตาฉันแล้ว หก สร้างแลนด์มาร์คแล้ว ห้า เก้า เก้า ตาฉันแล้วพิธีมอบรางวัล สี่ สิบ เก้า ได้ยึดพื้นที่แล้วสร้างแลนด์มาร์ค สร้างฉันแล้ว เก้า เลือกพื้นที่ที่ต้องการ สร้างหลุมดำ ยอด แปด ยอด เก้า สร้างแลนด์มาร์คสร้างหลุมดำ ใช้การป้องกันนะ ไม่นะฉันแล้ว สิบเอ็ด ใช้การป้องกันนะใช้การป้องกัน double สี่ เย้ สร้างแลนด์มาร์ค เลือกพื้นที่ที่ต้องการ สร้างหลุมดำ double สร้างแลนด์มาร์ค สาม ยอด พื้นที่ถูกยึดไปแล้วสร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ ตาฉันแล้ว double สอง กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เอาแล้วค่ะ เอาแล้ว กำลังดูเดือดค่ะ ขณะนี้เรา ใช้จี้ดูดเป็นเครื่องมืออย่างเดียวเลยนะคะ
ยอดตาฉันแล้ว double สอง
ล้มละลายไปหนึ่งแล้วนะคะ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
ตอนนี้เหลือเจสซี่หรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นตัวเจสซี่นะ ถ้าจำชื่อไม่ผิด
ยอด
<laughs> โอเคค่ะ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ ล้มละลายไปทั้งสองคนเลยนะคะ เราก็ได้คะแนนมา ห้าหมื่น นะ ก็ถือว่าโหดจริงๆ skill ออกบ่อยมากค่ะ ใช้ได้เลย อย่าลืมนะคะ สำหรับคนที่มีจี้เซตโหดๆกว่านี้ก็สามารถแนะนำได้เลยนะคะ เป็นตัวที่น่าสนใจจริงๆ โหดใช้ได้เลยค่ะตัวนี้ โอเคค่ะ สำหรับตัวนี้มันเป็นตัวเกรสนะคะ ซึ่งพี่ยังไม่เคยลองเล่นเลยนะคะ จีเซตก็จัดแบบมั่วๆไปด้วย ไม่รู้ว่ามันจะโอเคหรือเปล่า มันจะแมทกันหรือเปล่านะตัวนี้ ค่ะ สำหรับจี้ของตัวเกรสนะคะ ที่จะจัดยังไงให้มันโหดนะคะ ก็สามารถพิมพ์มาบอกได้เลยค่ะ ใต้คลิปวิดีโอจะลองไปลองเล่นดูนะคะ จี้ก็มีตามนี้เลย จี้แบบไหนที่มันพอจัดได้นะ ช่วยแนะนำหน่อยนะคะ อันนี้คือไม่เคยเล่นเลยนะคะ ตัวนี้เพิ่งปิดเว้นของคลิปที่แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ พิมพ์บอกด้วยนะคะ จัดยังไงให้โหด เดี๋ยวจะไปลองฝึกเล่นตัวนี้ดูก่อนนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ